สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมจะแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม แอป Document นะครับ หรือว่าเอกสารนะครับ แอปเอกสารที่มีอยู่ใน smartphone นะครับ สามารถดาวน์โหลดเข้ามาลงมาติดตั้งใน smartphone นะครับ ในเครื่องผมจะเป็น iPhone นะครับ ร่วมกับโปรแกรม Document หรือโปรแกรมเอกสาร ที่มีอยู่ใน Google นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ Document ตัวนี้นะครับ ถ้าหากว่าใครที่ ใช้งาน มี Account ของ Google อยู่แล้วนะครับ ก็ลงทะเบียนนะครับ ล็อกอินเข้าไปใช้งานเราก็จะได้แอปพวกนี้มาก็คือ ในเดสก์ท็อปก็จะมี Document ตัวนี้นะครับ หรือถ้าเป็นภาษาไทยก็คือเอกสารนะครับ ส่วนใน smartphone นะครับ ท่านสามารถไปดาวน์โหลดมาได้จาก App Store นะครับ หรือ Play Store นะครับของ Android ในที่นี้ ใน iPhone ก็อยู่ที่ App Store นะครับ เปิด App Store เข้าไปแล้วก็ ค้นหาด้วยคำว่า เอกสารนะครับ พิมพ์คำว่าเอกสารแล้วก็ค้นหา เมื่อเราทำการค้นหา นะครับ มันก็จะทำเครื่อง smartphone ก็จะทำการค้นหาใน App Store หรือ Play Store นะครับ เพื่อ ค้นหาแอปที่เราต้องการจะดาวน์โหลด แอปนี้เป็นของ Google นะครับ เป็นของ Google ที่มี สามารถดาวน์โหลดมาใช้งานได้ใน smartphone ที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับ ก็คือการใช้ แอป 2 ตัวนี้นะครับ ให้ลิงก์กันนะครับ มันจะ sync กัน แล้วก็สามารถที่จะพิมพ์ จาก iPhone นะครับ ด้วยเสียง แล้วก็ไปปรากฏที่คอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ แอปที่เราจะใช้คือตัวนี้นะครับ ในเครื่องของผมใน smartphone ของผมนะครับ ใน ของผมมันเป็น iPhone ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ Google เอกสาร ผมดาวน์โหลดมาติดตั้งแล้วนะครับ ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งมันก็จะเป็นคำว่ารับแทนนะครับ แต่ตอนนี้มันเป็นคำว่าเปิด เพราะว่าผมมีติดตั้งอยู่ในเครื่องแล้วนะครับ ผมก็ปิดตัวนี้ไปนะครับ ใครไม่มีก็กดรับได้เลยนะครับ แล้วมาเปิดผมจะเปิดเอาอยู่ในนี้ครับ แอปที่ชื่อว่าเอกสาร เปิดมาครั้งแรกนะครับ มันก็จะโชว์เอกสารเก่าๆที่เราเคยมี ถ้าเราจะสร้างเอกสารใหม่ก็คลิกเครื่องหมายบวกนะครับ มุมทางด้านล่างขวามือ แล้วก็คลิกที่เอกสารใหม่นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ผมจะตั้งชื่อเอกสารตัวนี้ว่า ทดสอบ 123 นะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 5 นะครับ แล้วก็คลิกคำว่าสร้างนะครับ กดคำว่าสร้าง เราก็จะได้เอกสารเปล่าๆขึ้นมาแบบนี้ เมื่อเราได้เอกสารเปล่าๆขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ มาที่เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็มาที่เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ ใครที่ยังไม่ได้ ล็อกอินเข้าไปใช้งาน Account ของ Google นะครับ ก็ทำการล็อกอินเข้าไปก่อน แล้วก็มาคลิกที่ตรงจุดๆๆตัวนี้นะครับ ที่เป็นจุดอยู่ 9 จุด แล้วก็คลิกลงมามาเปิดที่ คำว่า Document นะครับ หรือถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นคำว่าเอกสาร นะครับ เมื่อเราเปิดคลิกเปิด เราก็จะเห็นไฟล์ที่เราสร้างที่ smartphone นะครับ ก็คือไฟล์นี้นะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 แล้วก็ทำการเปิด มันก็จะโชว์หน้าเอกสารเปล่าๆขึ้นมา ในที่นี้นะครับ ผมจะทำการพิมพ์นะครับ ใน smartphone นะครับ ก็คือในเครื่องผมเป็น iPhone ด้วยการพิมพ์ด้วยเสียงนะครับ ผมก็ มากดปุ่มไมค์นะครับ ที่อยู่ที่ iPhone นะครับ ปุ่มนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ทำการพูดนะครับ ใส่ไมค์ของ smartphone หรือ iPhone ได้เลยนะครับ มันก็จะทำการพิมพ์ให้เราไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเวลาที่เราพูดไปนะครับ หรือเราอ่านข้อความไป มันก็จะไปปรากฏที่ หน้าจอที่เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องนั่งพิมพ์โดยใช้คีย์บอร์ดนะครับ มันจะเป็นข้อดีสำหรับคนที่ ไม่มีไมค์นะครับ ที่จะใช้ต่อเครื่องคอมพิวเตอร์ ในการพิมพ์ด้วยเสียงนะครับ เราก็สามารถใช้ smartphone ตัวนี้นะครับ โดยใช้ไมค์จาก smartphone ในการพิมพ์ได้เลย คนที่พิมพ์คีย์บอร์ดไม่ค่อยคล่องนะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ก็จะง่ายนะครับ เราพูดไปเรื่อยๆนะครับ เวลาเราอ่านหนังสือเราต้องการจะพิมพ์หนังสือเป็นหน้าๆแล้วก็เอาหนังสือมาอ่าน แล้วก็อ่านไปเรื่อยๆ มันก็จะทำการพิมพ์ให้เราไปเรื่อยๆนะครับ ลงในหน้าเอกสารนะครับ ในหน้าเครื่องคอมพิวเตอร์ มันก็จะพิมพ์ไปเรื่อยๆ ตอนนี้มันหยุดนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมจะคลิก มันออกมาจากรูปไมค์นะครับ ผมจะคลิกรูปไมค์ใหม่ ผมคลิกรูปไมค์ใหม่แล้วนะครับ มันจะมีผิดอยู่บ้างนะครับ อันนี้เราค่อยมาแก้ไขทีหลังนะครับ หากว่าเราพูดไม่ชัด มันก็จะพิมพ์ให้เราผิดนะครับ ถ้าเราพูดชัด ชัดถ้อยชัดความ มันก็จะพิมพ์ลงในเอกสารให้เราอย่างถูกต้องนะครับ ส่วนคำไหนที่มันผิดเราก็มาค่อยมาแก้ไขทีหลังนะครับ ถ้าว่าเราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พิมพ์ด้วยเสียง เราก็ มาคลิกที่เครื่องหมายถูกนะครับ ที่ smartphone นะครับ ทีนี้เราหยุดนะครับ ผมหยุดก่อน แล้วก็มาคลิกที่เครื่องหมายถูกนะครับ ที่อยู่ทางด้านบน มันก็จะเป็นการเสร็จสิ้นในการพิมพ์นะครับ แล้วมาดูใน เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ นี่คือข้อความที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ มันก็จะมาอยู่ในนี้ เราสามารถที่จะคัดลอกเอาข้อความนี้นะครับ ไป วางในเอกสาร Word นะครับ Microsoft Word เอาไปวางในเอกสาร Word เนี่ยนะครับ เราเปิดเอกสาร Word ขึ้นมา แล้วก็ทำการวาง นะครับทำการวาง นะครับเราทำการวางแล้วก็สามารถแก้ไข ข้อความที่เรา พิมพ์ ได้เลยนะครับ เราจะแก้ไขเป็นแบบไหนก็ได้นะครับ เหมือนกับที่เราพิมพ์จาก คีย์บอร์ดนะครับ หรือเราจะทำการแก้ไขในเบื้องต้น ในโปรแกรม Document ของ Google นี้ในเบื้องต้นก็ได้นะครับ มันก็จะมีให้เราเลือก เมนูให้เราเลือกนะครับ มีเครื่องมือให้เราเลือก คล้ายๆกับอยู่ใน โปรแกรม Document เลยเหมือนคล้ายๆกับอยู่ในโปรแกรม Microsoft Word นะครับ เราก็สามารถปรับปรุงแต่งแก้ไขในตรงนี้ได้นะครับ หรือถ้าหากว่า เราอยากจะคัดลอกข้อความนะครับ บางคนจะไม่มี Line PC และเราอยากจะได้ข้อความ ใน Line นะครับ ไปใช้ใน เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เราอาจจะใช้หลายวิธี อย่างเช่นใช้ส่งไปทางเมลหรือส่งไปทางช่องทางอื่นก็ได้ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีช่องทางอื่นนะครับ เราก็สามารถที่จะคัดลอกเอาข้อความใน Line นะครับ มาวางใน แอปเอกสารนะครับ แล้วก็มาเปิดในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เหมือนอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ ก็คือมาที่ Google นะครับ เปิด Google Chrome ขึ้นมาแล้วก็ ล็อกเอาเข้าไปใน Account ของ Google แล้วก็มาที่ตรงจุด 9 จุดนี้ แล้วก็เปิดที่ Document หรือเอกสารนะครับ ตัวนี้ นะครับเราก็จะเห็นเอกสารที่เราสร้างขึ้นที่ smartphone นะครับ ที่เราเปิด Document ใน smartphone นะครับถ้าเราสร้างไว้มันจะมาโชว์เหมือนกันนะครับ เราเปิดขึ้นมา เราก็จะเจอข้อความที่เราพิมพ์ไว้ในโทรศัพท์หรือ smartphone หรือ iPhone นะครับเพียงเท่านี้เราก็จะได้ข้อความนะครับที่การพิมพ์ด้วยเสียงหรือการคัดลอกใน smartphone นะครับ มาใส่ในเอกสารแล้วก็นำไปปรับแต่งนะครับใน Microsoft Word ได้เลยนะครับ โดยที่ข้อความก็จะเป็นข้อความเหมือนอย่างที่เราพิมพ์ลงในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นวิธีง่ายๆนะครับที่เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานนะครับ โดยที่คนที่พิมพ์สัมผัสในคีย์บอร์ดไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้นะครับ พิมพ์ด้วยเสียงใน smartphone แล้วก็ไปปรากฏที่เครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอฝาก ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ